หลายคนนะครับทักมา เอ้ยหนึ่งคนครับ มีหนึ่งคนครับทักมา ไม่ใช่หลายคนนะครับ เอาใหม่นะ มีหนึ่งคนครับทักมาว่าวอลลุ่มกันฝุ่นเนี่ย เราจะล้างวอลลุ่มยังไง เวลามันสกปรกมันคอกแคกนะ อยากจะฉีดล้างอะผมจะล้างยังไงดี เพราะว่ามันเป็นกันฝุ่นมันเป็นพลาสติกอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเป็นวอลลุ่มธรรมดาเนี่ยแน่นอนแหละเรารู้กันอยู่แล้วว่ามันล้างง่ายนะครับ เราก็ฉีดน้ำยาเข้าไปตรงช่องรูตรงเนี้ยครับ เนี่ยครับผมมันจะมีรูตรงเนี้ยอยู่เนี่ยครับผม เราก็ตั้งวอลลุ่มไว้กึ่งกลางก่อนนะครับผมตั้งไว้กึ่งกลางแล้วเราก็เอาใช้สเปรย์ครับสเปรย์ล้างวอลลุ่มนะครับผมเป็น contact cleaner นะครับน้ำยาล้างไม่ใช่โซเนกนะถ้าเอาโซเนกฉีดเนี่ยเละเลยนะครับโซเนกมันจะกัดนะให้ใช้ contact cleaner ครับ แล้วก็ เนี่ยครับแหย่เข้าไปตรงช่องตรงนี้ครับให้ตรงแล้วเราก็ฉีดเข้าไปสัก2จึกครับจืดๆอย่างเงี้ยครับผมไม่ต้องเอาแฉะชุ่มมากนะ เอาแบบพอประมาณครับผมสัก2จึกนะครับผม พอฉีดเข้าไปแล้วจากนั้นเราก็ หมุนนะครับหมุนหมุนหมุนซ้ายขวานะครับหมุนไปหมุนมาอย่างนี้นะหมุนให้รอบเลยสักสองสามรอบนะหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นการทำความสะอาดวอลลุ่มนะครับแน่นอนอันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับถ้าเป็นวอลลุ่มกันฝุ่นแหละทำไง ผมแนะนำว่าให้เรา ใช้คัตเตอร์นะครับ ดูตรงนี้ครับมันจะมีร่อง เล็กๆอยู่นะครับผมเป็นฝาเปิดนะ งัดเบาๆครับอย่างงัดแรงนะเดี๋ยวมันแตกนะครับผมงัดประมาณนี้ครับ งัดประมาณนี้นะ เนี่ยครับผม งัดประมาณนี้ครับโอ้ยแรงไปเอาใหม่ จริงๆต้องสองมือฮะแต่กลัวกล้องไม่เห็นเนี่ยครับ ง้างออกมาประมาณนี้นะครับผม จากนั้นเราก็ฉีดเข้าไปเลยครับเนี่ยแหย่เข้าไปเลยนะ ฉีดเข้าไปเลยฉีดประมาณสัก 4-5 จึกก็ได้เพราะว่ากลัวมันไม่เข้านะกลัวมันไม่ซอกซอนนะครับเพราะว่ามันแง้มประตูได้น้อยนะครับแล้วก็ฉีดเข้าไปเลยจืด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 นะครับผม แล้วเราก็ ทำอย่างนี้ครับเพื่อให้น้ำยามันจะไหลลงมาข้างล่างนะครับมันจะได้ซึมเข้าไปในแกนกลางนะครับผม จากนั้นเราก็หมุนเลยครับซ้ายขวาหมุนกึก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 หมุนไปครับผมให้มันเป็นการทำความสะอาดไปในตัวฮะ พอหมุนเสร็จปุ๊บเราก็ไปทดสอบฟังเพลงดูฮะว่าหมุนแล้วมันมีโคกแคกโคกแคกโคกแคกไหมถ้าไม่มีก็แสดงว่าใช้ได้ฮะแต่ถ้าหมุนแล้วยังมีอยู่ก็แสดงว่าต้องเปลี่ยนแล้วล่ะก็จัดการเปลี่ยนเลยครับ ก็ประมาณนี้นะง้างออกแล้วก็ ฉีดแหย่เข้าไปเลยครับนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะ ลองฉีดดูนะ ลองดูครับผม เล็งให้ตรงฮะ ประมาณนี้ครับผม แล้วเราก็ เอาหัวทิ่มลงเพื่อให้น้ำยามันไหลเข้าไปครับแล้วก็หมุนหมุนอย่างเงี้ยครับ หมุนอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วครับผมการล้างวอลลุ่มกันฝุ่นนะครับล้างประมาณนี้ครับผมฉีดเข้าไปในตัวเลยมันจะได้เข้าอย่างลึกๆเลยนะครับเพราะว่าเราดูแล้วไม่รู้จะฉีดตรงไหนดีนะครับไม่รู้มันจะซอกซอนเข้าไปยังไงดีก็มีวิธีนี้แหละครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งถ้าเกิดว่า ใครอยากจะทำแบบว่าเป็นสายบูนะ แบบว่า วอลลุ่มขี้เกียจเปลี่ยนอะมันถึงวาระที่จะต้องเปลี่ยนแล้วแต่ยังไม่อยากเปลี่ยนอะอยากจะฉีดล้างอยู่อะ แล้วก็คัตเตอร์เล็มๆตรงนี้ครับ เล็ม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 ให้มันเป็นรูนะครับพอมันเป็นรูปุ๊บก็เอาเนี่ยแหย่เข้าไปในรูแล้วก็ฉีดเลยนะครับ แต่ทำแบบเนี้ยเสี่ยงมากเลยนะครับ ต้องเป็นผู้ที่มีความชำนาญสักหน่อยนะ บางทีเราขูดขูดเข้าไปเนี่ยไปโดนหน้าคอนแทคขาดก็มีครับ ใช้ไม่ได้เสียเลยนะครับผม ประมาณนี้ครับผมทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เอามาให้ดูนะครับว่า ทำยังไงล้างยังไงนะครับ เวลาฉีดล้างเสร็จปุ๊บท่านก็ปิดฝาด้วย ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ